ไม่คิดว่าจะเป็นเธอคนนี้ แต้มสูงสุดหลังถล่มเกาหลีใต้ เรียกได้ว่าเป็นกีฬาที่กำลังได้รับความนิยม และมีผู้คนให้ความสนใจเป็นจำนวนมากสำหรับกีฬาวอลเลย์บอล เรียกได้ว่าทำเอาหลายคนไม่อยากหายไปจากหน้าจอทีวีเลยทีเดียว ยิ่งถ้าเป็นการแข่งขันของทีมไทย ยิ่งไม่อยากจะพลาดเลยทีเดียว วันที่ 29 กันยายน 2565 ความเคลื่อนไหวหลังจากที่วอลเลย์บอลทีมชาติไทย เอาชนะทีมชาติเกาหลีใต้ไป 3-0 เซต 25-13 25-15 และ 25-14 ในศึกลูกยางชิงแชมป์โลก 2022 รอบแรก กลุ่ม B นัดที่ 4 ที่เออร์โก อารีนา เมืองกดังส์ ประเทศโปแลนด์ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ทำให้วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย เก็บเพิ่มเป็น 8 คะแนน การันตีการติดอันดับ 1 ใน 4 ของกลุ่ม B ที่จะได้ผ่านเข้าสู่รอบ 2 ต่อไปเป็นที่เรียบร้อย สำหรับผู้ที่ทำแต้มสูงสุดในเกมนี้ได้แก่ บีม พิมพิชยา ก๊กรัม ดาวตบทีมชาติไทยกระหน่ำไป 21 คะแนน จากตบ 19 บล็อก 1 เสิร์ฟ 1 รองลงมาได้แก่อัชรพรคงยศ ทำไป 12 คะแนน จากตบ 11 บล็อก 1 ส่วนผู้ที่ทำแต้มสูงสุดของเกาหลีใต้ ได้แก่ ปาร์คซุงอา ทำไป 11 คะแนน จากตบ 10 เสิร์ฟ 1 สำหรับโปรแกรมนัดสุดท้ายรอบแรก ทีมชาติไทย จะพบกับสาธารณรัฐโดมินิกัน วันเสาร์ที่ 1 ตุลาคมเวลา 1 ทุ่ม